วันนี้พาทุกคนมาที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับ บ้านหลังนี้ใช้รหัสแบบ สอง บี อาร์ สองสามศูนย์หกหนึ่ง บ้านหลังใหญ่มาก มีพื้นที่ใช้สอยถึง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ หน้ากว้างของตัวบ้านนะ สิบห้า เมตร ลึก สิบเจ็ด เมตร ฟังก์ชันการใช้งาน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ห้องครัวก็ใหญ่ด้วยนะครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ทุกคนดูภายนอกตัวบ้านก่อน แล้วก็เราไปลง detail งานเพิ่มเติมภายในตัวบ้านกันครับ มาเริ่มกันที่บริเวณหน้าบ้านเลยนะทุกคนขึ้นมานะครับเป็นตัวบันได ตัวบันไดหน้าบ้านนะราวสองฝั่งนี้นะครับลูกค้าใช้เป็นงานเหล็กดัดอิตาลีเมื่อกี้สอบถามลูกค้าแล้วลูกค้าใช้เหล็กดัดอิตาลีทั้งหลังครับทุกคนซึ่งในแบบเดิมเนี่ยตาม บี โอ คิว นะ หกจุดเก้า ล้านเนี่ยราคาพร้อมสร้างอ่ะอาจจะเป็นเหล็กดำนะครับเหล็กดำก็คือเป็นราวเหล็กที่ทำสีด้วยสีดำเสาหน้าบ้านก็ยาวสูงไปถึงด้านบนนะครับด้านบนก็ใช้เป็นระแนงไม้นะดูสวยมากแสดงว่าลูกค้าเนี่ยชอบงานไม้นะประตูตรงนี้เขาก็ยังใช้เป็นงานไม้นะครับแต่ว่าเพิ่มความเราใช้เป็นกลอนแบบดิจิตอลนะครับก็ลูกค้าก็ทำให้มันดูมีความทันสมัยมากขึ้นนะ เข้ามาในพื้นที่ตัวบ้านนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นโถงรับแขกครับทุกคนซึ่งตัวกระเบื้องเนี่ยเขาใช้เป็นลายหินอ่อนนะครับโถงรับแขกตรงนี้นะครับประตูทุกบานลูกค้าใช้เป็นงานไม้ตัวฝ้ามีการเล่นคิ้วสีทองด้วยทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันดูมีความหรูมากขึ้นนะตัวโคมระย้าของเขาก็เหมือนกันจะมีความน่าสนใจแต่ละจุดมีความน่าสนใจไม่เหมือนกันด้วยนะครับอย่างตรงนี้ใช้เป็นโถงรับแขกก็จะดูมีความโดดเด่นมากขึ้นอาจจะใช้เป็นแบบคริสตัลเข้ามาช่วยโคมบางโคมเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเป็นสี warm ทำให้มันอุณหภูมิมันอุ่นขึ้นเวลาเราใช้งานก็จะดูแบบหรูขึ้นด้วยนะครับคริสตัลบวกกับสี warm มันก็จะดูดีขึ้นมากนะ บานเปิดของเขามีรอบบ้านเลยครับมีบาน fix ด้านล่างนะด้านบนก็เป็นบานสไลด์ใส่มุ้งลวดเรียบร้อยนะครับการมีช่องแสงแบบนี้ทำให้ตัวบ้านมันดูโปร่งมากขึ้นด้วยนะทุกคนอ่าและที่สำคัญครับเราจะไม่ค่อยเห็นมุมนี้ในพื้นที่ของโถงรับแขกเท่าไหร่ก็คือกระจกเข้ามุม ส่วนใหญ่เราจะเห็นในห้องนอนนะถ้าในการออกแบบของบ้านรักนะครับเราจะเห็นในห้องนอนแต่ว่าลูกค้าสามารถดีไซน์ได้เลยว่าอยากจะได้กระจกเข้ามุมมาวางไว้ตรงนี้ ทั้งสองจุดทำได้ไหมทำได้ทำให้ตัวบ้านดูมีความน่าสนใจดูมีลูกเล่นมากขึ้นด้วยนะครับติดแอร์แบบสี่ทิศทางตรงนี้ก็จะช่วยให้ตัวบ้านของเราเนี่ยดูเรียบร้อยมากขึ้นถ้าสมมติว่าถ้าเราใช้แอร์ที่มันติดผนังอาจจะเป็นจุดเด่นทางสายตาฉะนั้นถ้าต้องการให้มันดูเป็นทางการมากขึ้นเรายกแอร์ขึ้นไปข้างบนได้เลยครับเป็นแอร์แบบฝังฝ้าและใช้แบบสี่ทิศทางแบบนี้จะดูเรียบร้อยมากที่สุด ห้องนี้นะครับใช้เป็นห้องนอนแขกกระทัดรัดไม่ได้เน้นใช้งานอะไรมากมายใช้พักผ่อนอย่างเดียวนะครับก็จะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวเนาะก็ใช้สำหรับแขกแขกที่มาบ้านเราอะไรเงี้ยลูกค้าจะมีญาติเยอะหรือว่าอะไรในช่วงเทศกาลใช้ห้องนอนนี้รับรองได้เลยครับลูกค้าแต่ขาดไม่ได้จริงๆอ่ะมันต้องมีช่องเปิดนะทุกคน ช่องเปิดต้องมีบานฟิกก็ต้องมีด้วยให้แสงมันลอดผ่านเข้ามาในตัวห้องนอนแต่ว่าในอนาคตก็ใส่ผ้าม่านนะครับเพราะว่าช่วยลดแสงเข้ามาในตัวห้องนอนทำให้ตัวห้องนอนเนี่ยมัน น่าใช้พักผ่อนถ้าคนถ้าเป็นคนที่นอนหลับยากนะคนใช้ผ้าม่านแบบทึบแสงเข้ามาช่วยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องฝั่งนี้ดีกว่าครับ ห้องต่อไปเป็น ห้องนอนครับเหมือนกันเป็นห้องนอนที่ติดกับหน้าบ้านโทนสีเนี่ยเลือกได้นะลูกค้าอยากได้สีอะไรเลือกได้หมดเลยเรามีทีมสถาปนิกที่คอยออกแบบเรื่องของสีให้กับลูกค้าด้วย ขั้นตอนการลงสีเนี่ยเราจะมาลงกันที่หน้างานนะครับน้องๆสถาปนิกเขาก็จะมาออกแบบให้ลูกค้าได้เห็นเลยตั้งคอมพิวเตอร์ให้ดูเลยว่าลูกค้าอยากได้โทนสีนี้ สถาปนิกเขาออกแบบให้เห็นเลยครับใน สาม ดี นะแล้วเราก็มาลงสีทำสีกันจริงๆหน้างานอย่างห้องนี้ลูกค้าใช้เป็นสีที่เป็นโทนสีฟ้านะตัดด้วยสีขาวที่เป็นฝ้านะครับตัวกระเบื้องก็จะมีความต่อเนื่องกับด้านด้านนอกด้วยในส่วนของโถงรับแขกก็เป็นลายเดียวกัน เลือกได้ครับตามความชอบของลูกค้าเลยนี่แล้วก็ใส่กระจกเข้ามุมทั้งสองฝั่ง ตรงนี้ด้วยติดกับบานฟิกหน้าบ้านนะดูสวยงามนะครับด้านข้างก็เป็นบานผลักแล้วก็ห้องนี้จะมีห้องน้ำใช้งานภายในตัวห้องนอนนะครับ ใช้ประตูบานไม้อะทุกคน ทุกห้องเลยนะ โอ้ห้องนอนแขกใช้ห้องน้ำที่กว้างมากนะครับใส่ฉากกั้นที่เป็นคอนกรีตนะมีราวพยุงให้ด้วยสุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียวนะครับอ่างล้างมือก็มีช่องเก็บของด้านล่างวางของได้ด้วยกระจกก็เป็นแบบ ตัดขอบเจียฟรีนะดูสวยงามนะครับราวแขวนผ้ามีมาให้โถสุขภัณฑ์สำหรับคุณผู้ชายก็มีมาให้ด้วยนี่ งานนอนดีไซน์ฝั่ง shower ก็ยังมีราวพยุงให้ครับทุกคนแสดงว่าห้องนี้เนี่ยอาจจะใช้สำหรับคุณแม่คุณยายหรือคุณตานะเพราะว่าสังเกตจากงานติดตั้งหลายๆอย่างนะทั้งราวพยุงนะครับฝั่งนี้นะฝั่งโถสุขภัณฑ์ตรงนู้นด้วยแล้วก็เป็นโซนที่สามารถนั่งอาบน้ำได้ด้วยนะครับน่าจะเป็นใช้สำหรับผู้สูงอายุเป็นหลักนะห้องนี้นะครับก็ สามารถดีไซน์ได้หมดเลย ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำรวมก็คือห้องน้ำใช้งานภายนอกที่รองรับสำหรับห้องนอนเมื่อสักครู่นี้ครับทุกคน ที่ผมบอกว่าแทบจะเป็นครัวไทยในบ้านนะครับทุกคนการออกแบบของตัวชุดครัวนะหนึ่งเลยฮูดดูดควันเนี่ยเขาใช้ฮูดดูดควันที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นตรงนี้วางเตาแก๊สสามารถทำครัวหนักได้เลยนะแล้วก็ top ตรงนี้เป็น top หินด้วยนะครับใช้ top หินรอบเลยเป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบตัวยู แล้วตัวหน้าบานพวกนี้ดูมีความแบบเรียบๆแต่ว่างานดีไซน์เขาสวยมาก พื้นผิวบริเวณของผนังครัวเนี่ยเขาใช้เป็นแบบกระเบื้องนะเป็นผิวเซรามิกที่มีความมันทำความสะอาดง่ายนะครับซิงค์ล้างจานก็อยู่กับบริเวณที่เป็น สามารถระบายอากาศได้ดีด้วยเนี่ยเห็นไหมทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนี้ด้วยแล้วก็โซนของซิงค์ล้างจานด้วยนะครับมาถัดมาอีกโซนหนึ่ง พื้นที่ตรงนี้ครับ ใช้เป็นโต๊ะทานข้าวนี่ทำครัวฝั่งนู้นแล้วก็มาทานข้าวฝั่งนี้มีพัดลมนะครับมีชุดโคมไฟที่เป็นแบบโมเดิร์นมีความรู้สึกแบบสี warm กระทบกับอาหารมันก็ทำให้อาหารน่ากินมากขึ้น แล้วด้านข้างฝั่งนี้นะก็เป็นระเบียงหลังบ้านครับ ไปทางไหนก็ดีเอางี้เดี๋ยวเอาฟังก์ชันพวกนี้ให้จบก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไปดูระเบียงกันเนาะขยับเข้ามาอีกโซนหนึ่งเป็น partition กั้นไว้นะครับก็เป็นโซนสำหรับเป็นโซนซักรีดเลยนะฝั่งนี้นะครับน่าจะใช้เครื่องซักผ้าสองเครื่องเลยแหละเพราะว่ามีจุดน้ำสองจุดมีจุดระบายน้ำให้แล้วนะครับการมีโซนซักรีดในตัวบ้านแบบนี้มันทำให้อุปกรณ์ที่เรามาเก็บไว้มันปลอดภัยมากขึ้นเวลาเราใช้งานมันก็ไม่ต้องกังวลว่าด้านนอกมันจะเปียกไหมมันจะต้องแบบอันตรายยังไงไหมเอามาไว้ด้านในเนี่ยปลอดภัยที่สุดครับซักผ้าเวลาไหนก็ได้อีกหน่อยอาจจะวางเป็นแบบเครื่องอบผ้ามาไว้ด้านในเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนเนาะ พื้นที่ของระเบียงหลังบ้านนะครับจะเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นซักล้างนะก็คือออกจากโซนครัวนะครับแล้วก็เป็นระเบียงแบบยกพื้นตรงนี้ลูกค้าก็ใช้เป็นราวเหล็กอิตาลีเหมือนกันครับดูดีมากดูสวยมากและเข้ากับตัวบ้านของลูกค้าด้วยทุกคนตัวกระเบื้องของเขาก็ใช้เป็นแบบผิวหยาบนะเวลาเราใช้งานก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุการเกิดอุบัติเหตุก็จะยากขึ้นด้วยนะครับเขายังมีก๊อกสนามด้านนอกด้วยใช้สำหรับฉีดล้างบริเวณพื้นที่รอบบ้านนะด้านหลังเนี่ยใช้ก๊อกสนามได้เลยนะครับ มีไฟที่เป็น up and down ให้ด้วยนะรอบบ้านนะงานคิ้วบัวขอบหน้าต่างก็มีมาให้เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับส่วนใหญ่ที่เราใส่แบบนี้เข้ามาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่า ความสวยงามอย่างเดียวนะเวลาฝนตกอะน้ำมันไหลลงมามันจะไม่ได้เข้าตัวอลูโดยตรงนะครับมันจะถูกชะลอด้วยกับตัวคิ้วบัวพวกนี้มันจะช่วยชะลอน้ำเพื่อลดการซึมน้ำเข้าไปในตัวของห้องที่เราใช้งานตัวระเบียงเนี่ยมันเชื่อมกับฝั่งข้างบ้านด้วยนะทุกคนก็คือมันจะเชื่อมกับทาง slope ครับพื้นที่ตรงนี้เชื่อมกับทาง slope ที่ติดอยู่บริเวณข้างบ้านเลยนะแล้วก็มีตัวบันได ตัวบันไดก็สามารถขึ้นจากบริเวณของโรงจอดรถของลูกค้าเนี่ยขึ้นมาบริเวณของตัวบ้านได้ด้วยตัวนี้ก็ใช้งานได้สะดวกหลากหลายนะครับราวเหล็กอิตาลีชอบมากตรงนี้ สวย พื้นที่สุดท้ายในชั้นหนึ่งนะครับ ทุกคนน่าจะเดาได้นะ ห้องเก็บของใต้บันไดครับทุกคน ข้อดีนะครับการมีห้องเก็บของภายในตัวบ้านเนี่ยมันช่วยออย่างเช่นกล่องทีวีนะที่มีประกันอุปกรณ์ที่โดนน้ำไม่ได้อย่างเช่นเครื่องดูดฝุ่นอย่างเงี้ยเก็บไว้ในห้องเก็บของใต้บันไดเนี่ยก็คือมันช่วยซ่อนสายตาเวลาแขกเข้ามาเวลาไม่เห็นของที่มันวางระเกะระกะมันก็ดูไม่ดีใช่ไหมแขกมาบ้านเราเราก็อยากให้บ้านอยากให้แขกเนี่ยเห็นบ้านที่สวยงามมุมที่สวยงามอืมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพื้นที่ของชั้นสองแล้วครับ ราวตัวบันไดเนี่ยใช้เหล็กดัดอิตาลีเหมือนกันตัวพื้นจะใช้เป็นแบบพื้นไม้สำเร็จนะครับตัว top นี่นะปกติเราจะเห็นพื้นตรงนี้ที่เป็นงาน เอส พี ซี ถูกไหมหรือว่าไม่อย่างนั้นก็จะเป็นงานกระเบื้องไปเลยตอนนี้ใช้เป็นพื้นไม้สำเร็จก็ให้ความสมจริงกับตัวผู้ใช้งานและความที่แบบเราเห็นแบบนี้มันดูดีมากขึ้นด้วยนะครับคิ้วทองตั้งแต่บริเวณโถงรับแขกขึ้นมาถึงโถงบันไดเขายังใส่มาเลยนะครับทุกคนโคมระย้าก็ดูมีความแบบหรูหราด้วยนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ใช้เป็นโคมที่ใหญ่มากแต่ก็ดูมีความเป็นโมเดิร์นอยู่เล็กๆน้อยๆเอามาใส่ให้มันดูเป็นกิมมิคนะแล้วก็พื้นที่ของ โถงตรงนี้ เราก็มีช่องแสงด้วยช่องแสงเล็กๆนะครับมีเป็นบานผลักนะ บานผลักที่สามารถให้ลมอากาศมัน flow เข้ามาในตัวบ้านได้แล้วด้านบนก็เป็นบานพลิกนะครับ แต่พอขึ้นมาบริเวณของชั้นบนแล้วนะครับทุกคนโถงตรงนี้นะครับใช้เป็นอีกหนึ่งโถงนะสามารถใช้งานเป็นแบบโถงนั่งเล่นโซนพระก็ใช้งานได้แล้วคิดว่าห้องนี้น่าจะใช้เป็นห้องทำงานครับก็คืองานดีไซน์ของเขาเนี่ยเขาดีไซน์ให้มีกระจกทำให้ตัวห้องมันดูโปร่งเพราะว่าตัวห้องมันไม่ได้ใหญ่มากเราก็เลยใช้กระจกเข้ามาช่วยเห็นไหมช่องแสงที่มันอยู่หน้าบ้าน บวกกับตัวกระจกที่มันอยู่บริเวณข้างข้างตัวห้องตรงนี้ทำให้ห้องมันดูโปร่งนะแล้วเวลาเราใช้งานเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นทำงานโฮมออฟฟิศหรือว่าทำธุรกิจอะไรทำเอกสารอะไรของลูกค้าเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับติดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะเวลาใครเข้ามาก็จะ เพิ่มความ privacy เพิ่มความ private ให้กับตัวผู้ใช้งานด้วยนะครับ มาไปเริ่มกันที่ห้องนอนดีกว่าครับทุกคน เอาห้องนอนห้องนี้นะ พอเข้ามาแล้วครับพื้นที่ตรงนี้หนึ่งเลยนะครับมีการแบ่ง partition ในโซนที่เป็นโซนนอนพักผ่อนติดกับหน้าบ้านแล้วก็ฝั่งนี้อาจจะใช้เป็นโซนที่แต่งตัวนะครับเราก็เล่นเป็นโทนสีที่เป็นสีเทาปกติเมื่อกี้เราเห็นเป็นสีขาวใช่ไหมด้านล่าง ฝั่งนี้เราก็ใช้เป็นสีเทานะครับโซนแต่งตัววางตู้เสื้อผ้าได้อาจจะใช้เป็นงาน built-in ก็ได้เข้ามาช่วยนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีของเอา built-in เข้ามาประกบได้เลย ดีเลยนะครับ น่าจะใช้นะเพราะว่าลูกค้ากำลังออกแบบ built-in อยู่ ฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำครับมี rain shower แต่ว่าไม่ได้มีฉากกั้นสุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียวโทนกระเบื้องที่เป็นสีเทานะครับฝั่งนี้ก็มีอ่างล้างมืออ่างล้างหน้ากระจกแบบตัดขอบเจียฟรีพื้นฐานที่มีมาให้เพียงพอละแค่ใช้งานพักผ่อนอาบน้ำแค่นั้นเองนะครับ ขออนุญาตปิดก่อน ห้องนี้ก็มี walk-in closet เหมือนกันครับ พื้นที่ใช้นอนพักผ่อนฝั่งนี้ โซนแต่งตัวฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย แล้วบานผลักของเขาเนี่ยสามารถแบบเหมือนสามารถเชื่อมไปกับตัวระเบียงได้นะ แต่ว่าออกไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าต่างนะทุกคน ตัวนี้มีการเพิ่มมีงานดีไซน์ที่เป็นกระเบื้องเนี่ยที่เป็นโทนสีดำเข้ามานะครับ ตัดด้วยสีขาวนะ ตัวสุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียวอ่างล้างมือเหมือนกันนะครับ กระจก จี อาร์ พี rain shower ช่องวางของมีมาให้ ดีไซน์ให้ครบเลย ห้องนอนนี้ครับเป็นห้องนอนสุดท้าย ของชั้นบนแล้วครับ มีโซนห้องน้ำในตัว แต่ว่าไม่มีการแบ่ง partition นะ มีห้องแต่งน่าจะใช้เป็นโซนแต่งตัวได้นะครับ วางโต๊ะเครื่องแป้งได้ โซนนี้ใช้พักผ่อนนะครับ ก็มีช่องเปิดที่เยอะมากด้วย บานสไลด์อยู่ด้านนอกด้านหน้าบ้านนะ บานสไลด์ติดหน้าบ้าน แล้วก็บานผลักที่ติดกับข้างบ้าน ห้องน้ำห้องนี้จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ โซนนี้จะใช้เป็นโซนทำธุระส่วนตัวนะ ใช้ทำธุระส่วนตัว แล้วก็อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าที่ใหญ่ขึ้น มี top ที่กว้างขึ้น วางของได้เยอะขึ้นนะครับ ชั้นวางของก็มีมาให้ด้านล่างด้วย และโซนอาบน้ำก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นโซนอาบน้ำนะครับ เป็นโซนอาบน้ำที่ใหญ่มากด้วยทุกคน ช่องวางของมีมาให้ สาม ชั้นนะครับทุกคน rain shower ใส่มาตัวกระเบื้องที่เป็นสีดำตัดด้วยสีขาว ดูลงตัวมาก ตัวพื้นก็เป็นสีเทาด้วย ดูดีมากด้วย ใส่ช่องระบายอากาศมาให้ด้วยนะครับ จบแล้วนะครับกับบ้านในราคา หกจุดเก้า ล้านบาท ก็คือ หกล้านเก้าแสนบาท ซึ่งมีงานเพิ่มที่เยอะแยะมากมาย แต่ว่าราคานี้มันพร้อมสร้างนะ บ้านหลังนี้สร้างที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี รหัสแบบ สอง บี อาร์ สองสามศูนย์หกหนึ่ง กว้าง สิบเจ็ด เมตร ลึก สิบห้า เมตร พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานมี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ งานตกแต่งที่เป็นงานเพิ่มเติมก็มีราวเหล็กอิตาลีตัวกระเบื้องหลังคาที่เป็นแบบเซรามิกนะครับที่ลูกค้าเพิ่มเติมไป ราคา หกจุดเก้า ล้านบาท คือราคาพร้อมสร้างครับ ถ้าใครสนใจแบบบ้านสามารถทักเพจบ้านรักได้เลย วันนี้ผมกับทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ระเบียงหลังบ้านครับ ไม่ได้มีทางออกนะ ไม่ได้มีประตูทางออก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยระเบียงเนี้ยเขาอาจจะใช้แบบ service แอร์ล้างแอร์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคอมเพรสเซอร์แอร์เขาอยู่ด้านหลังบ้านเนี่ยถูกไหม แต่เป็นระเบียงที่กว้างมากอะสามารถออกไปใช้งานได้นะครับสำหรับช่างคือออกจากฝั่งนี้ครับ ออกไปได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้ผมดูแล้วว่ามันไม่มีประตูทางออกเลย แต่ว่า ราวของเขาเนี่ย ใช้เป็นราวเหล็กอิตาลีครับ
ทุกคนสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของบ้านรักได้ที่ Facebook Fanpage เว็บไซต์ TikTok Instagram Line Official และ YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าบ้านรักคำเดียวก็จะเจอเราทุกแพลตฟอร์มเลย